เข้าห้องน้ำห้องท่า
โอ้ยปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุยเลย
เจ็บเข่าปวดเข่าแล้วก็เดินลำบาก ต้องใช้ไม้เท้า
ค่ะ ค่ะ
จน
ตัวนี้
แล้วตัวนี้
อ่า
ไม้เท้าทิ้งไม่ได้เลย
ค่ะ
ปวดข้อปวดเข่านิ้วล็อก ปวดบางทีปวดร้องไห้อะ
มันปวดตั้งแต่หน้าขาค่ะร้าวไปที่ขาหนีบแล้วก็ร้าวไปที่มดลูกแต่ว่าไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าต้องตัดมดลูกทิ้งแล้วก็
ค่ะ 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 อื ม
ผ่าสะโพกอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่3 เพื่อที่เพราะว่าขาเริ่มอ่อนแรงแล้วพี่ก็เดินไม่ได้
ค่ะ ผ่าสะโพก อ๋อเดินไม่ได้
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ดิฉันชื่อนิตยาค่ะ ตอนนี้เป็นแม่บ้านแต่ก่อนเคยขายกับข้าวเดี๋ยวนี้ทำไม่ไหวก็เลยเป็นแม่บ้านแล้วอายุมากแล้ว
ครับแต่ก่อนหน้านี้ก็คือคุณป้าก็จะใช้ชีวิตออกจากนอกบ้านไม่ได้ใช่ไหมครับมาก่อน
ใช่ออกไม่ได้เพราะว่าปวดเข่าปวดเข่าตรงหัวเข่าเนี่ยปวดมากแล้วก็ตรงเอ็นเนี่ยปวดปวดแล้วก็จะทำยังไงก็จะไปซื้อยากินใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
มันก็หายชั่วครั้งชั่วคราวมันก็ไม่ดี
อยู่ในบ้านก็ต้องใช้ walker
ใช้ walker ใช่
ใช้ walker แล้วออกจากบ้านก็ไม่ได้
ไม่ ไม่ได้
ไม่ได้เลยอยากไปวัดไปวาก็ไม่ได้
ไม่ได้เลย ไม่ได้ไปเคยไปกับเพื่อน เขาก็เดินไปถึงไหนเรายังไม่เดินจนเดี๋ยวนี้เขาไม่พาไปไหนด้วยแล้วเพราะว่าไปไม่ไหว
ครับ
แล้วก็พอป้าก็เปิดเฟซดูเอ๊ะ
ครับ
ลองดูซิเพราะว่าป้าก็ซื้อยี่ห้ออื่นกินนะแต่มันไม่หายไง
ครับตอนที่คุณป้ามีอาการปวดเนี่ยมันปวดแบบไหนครับเข้าห้องน้ำห้องท่า
โอ้ยปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
แล้วนอนแข็งอย่างเงี้ยยกไม่ได้นะยกขาลงมาอย่างงี้ไม่ได้ต้องยกอย่างเงี้ย
ครับ
วางค่อยๆไม่ใช่จะลุกง่ายๆค่อยๆประคองตัวเอง
โอ้โหอาการหนักมากเลยนะครับ
โอ้โหร้องไห้เลยอ่ะ
ครับ
บอกไม่ถูกแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุยเลย
อ๋อมันมีบวมลงข้างล่างด้วยเหรอครับ
บวมเลยเนี่ยบวมหมดเลยบวมข้างนี้
อื
ที่มันปวดมากข้างนี้ไม่เท่าไหร่แต่ข้างนี้มันปวดมากไงข้างซ้ายเนี่ย
ม ครับ อืม
แล้วเสร็จแล้วก็ ป้าก็ซื้อยามาทานนะแต่แล้วมันก็ไม่หายป้าก็เลยเปิดเฟซดูเอ๊ะ
ครับ ครับ
ลองยี่ห้อดีบูนดูซิแม่ก็ซื้อมากินแค่
ครับ ครับตอนนั้นตัดสินใจซื้อไปหนึ่งกล่องก่อนลองทานดู
หาหนึ่งก่อนค่ะ
ว่าจะดีไหม
พอทานไปวันแรก ก็ค่อยชั่วนิดๆแต่ว่าพอวันที่สองอ่ะเอ๊ะมันดีเนี่ยมันไม่ปวดแล้ว
ครับ รู้สึกเบาขึ้นเลยเหรอฮะ
เราไม่ต้องถือไม้เท้าแล้วไม่ต้องอะไรแล้ว
วันที่สองแสดงว่าทานไปแค่สองซองเองนะครับเพราะหนึ่งกล่องมีห้าซองทานไปแค่สองซองอาการเบาขึ้นเลย
สองซอง เบาขึ้นแล้วเสร็จแล้วก็เอ๊ะเราไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วก็เดินสบายแล้วออกไปข้างนอกคนก็ถามว่า
ออกไปข้างนอกได้เลย
ออกไปข้างนอกเลยคนเขาก็ถามว่าเอ้า ไหนว่าไม่สบายบอกโอ้ยค่อยชั่วแล้ว
ครับ
เอาเป็นกินอะไรเขาก็ถามงี้ใช่ไหมบอกก็กินน่ะยาเนี่ยป้าก็ไม่รู้สีกล่องสีเขียวๆเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงว่ายี่ห้ออะไรไม่รู้
ครับ <laughs> ครับดีบูล
ว่าสั่งเขามากินเราก็ไม่รู้ไงจำไม่ได้
อืม ครับ
เสร็จแล้ว ก็เลยบอกเขาเขาก็บอกเออ เดี๋ยวเขาจะลองกินป้าก็เลยแนะนำให้เงี้ย
อืมครับแสดงว่าคุณป้าสั่งไปหนึ่งกล่องแล้วเริ่มทานกล่องที่ซองที่สองอาการเริ่มดีขึ้น
แล้วป้าก็ ดีขึ้นอ่ะเดินไปเข้าปากซอยได้นั่งมอเตอร์ไซค์ไปได้เลยไปลงเดินสบาย
นะครับ โอ้โหออกนอกบ้านอะไรได้สบายเลย
เดินสบายเพื่อนเขายังบอกอะไรวะ เขาว่าอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วคุณป้ามั่นใจก็เลยสั่งซื้อต่ออีก
สั่งอีก2 กล่อง
สั่งอีกสองกล่องเพื่อทานให้มันอาการดีขึ้นเยอะๆนะครับแล้วตอนนี้คุณป้าก็ทานต่อเนื่องเลยเนาะเพราะมั่นใจ
ทานต่อเนื่อง
นะครับมั่นใจที่สินค้าดีบูนนี่มันช่วยอาการต่างๆเหล่านั้นได้
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ
ไปถ้าเปิดไปผ่าเข่าก็ยิ่งเป็นใหญ่ใช่ไหม
ครับ
เราไม่ไปหรอกเราก็ไม่ค่อยมีเงินเราก็กินเนี่ยดีกว่า
ฮะ ครับ
มันแพงจริงแต่ว่าดีอ่ะคุ้มค่า
ครับ คุ้มค่ากับราคา
คุ้มค่าแล้วก็ แบบสบายขึ้นเยอะเหมือนนั้นก็ตายแล้วเกิดใหม่ก็เลยแนะนำให้น้าชายน่ะ
<laughs> ครับให้น้าชายอีก
ให้น้าชายอีกหรือน้าสาวก็จะสั่ง
ครับผม ครับคุณป้าครับมีความรู้สึกยังไงที่เรามีอาการหนักขนาดนั้นแล้วรู้สึกกินแล้วตัวนี้ดีขึ้นมีความรู้สึกยังไงครับ
ก็ดีใจเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ไงก็พูดงั้น
โอ้โหมันตายแล้วเกิดใหม่เลยต้องใช้คำพูดแบบนั้นเลยเนาะ
ก็ใช่อะสิ ใช่อะสิ
นะครับ
แฟนยังบอกเก่งดีเนาะหายไวลูกมันก็ยังไม่เชื่อเลยบอกอ้าวจริงนะเนี่ย
อืม
ก็บอกกับลูกอยู่
ครับโอ้โหนะฮะ คุณป้าอายุเท่าไหร่นะครับตอนนี้คุณป้าอายุ
เคยซื้อพวกอะไรนะ 71ค่ะ
71แล้ว
เคยอะไรที่เขาว่าใส่น้ำแล้วเป็นไอ้นั่นอะที่มันเหม็นขาคอลลาเจนโอ้โหกินทุกยี่ห้อไม่หายเลยยิ่งเป็นหนัก
คอลลาเจนเหรอครับ <laughs> เหรอครับ
แพงด้วย
ครับ
สู้นี่ดีบูนไม่ได้จริงๆนี่ไม่ได้ว่าไม่ยอเรื่องจริงๆพูดเรื่องจริงอ่ะ
ครับอืม นะครับคุณป้ายการันตียืนยันเลยนะฮะ
การันตีเลยบอกเลยเพื่อนทุกคนอ่ะใครดีบูนดีที่สุดจริงๆ
ครับ ครับ ครับคุณป้ามีอะไรจะฝากถึงผู้ชมทางบ้านที่มีอาการเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้ออยู่ครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็นอยู่เนี่ยแนะนำนิดนึงครับ
ก็จะแนะนำเช่นว่าถ้าเผื่อเป็นอย่างเราเนี่ย
ครับ
เส้นเอ็นขาบวมปวดเข่าปวดอะไรเอวอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
เนี่ยดีบูนเนี่ยดีที่สุดเนี่ย
ตัวนี้เลยเนาะ
ดีบูนเนี่ยดีที่สุดเนี่ย
ตัวนี้เลย
กินไปเลยรับรองเนี่ย
นะครับอันนี้ชนิดผงนะครับ
รับรองหายไม่หายเอาเป็นประกันเลย ขนาดน้าชายยังชมเลยบอกโอ้ยแกหายเลยแกบอกโอ้ย
<laughs> ครับ
ไปไหนได้ไปร้องเพลงได้สิ
คุณป้าลุกยืนให้ผมดูนิดนึงนะครับนี่โอ้โหเดินได้สบายเลย
เนี่ยเดินได้สบายไหมเนี่ย ไม่ต้องแต่ก่อนนี้โอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยไม่ไหวเลยอ่ะเดี๋ยวนี้สบายมาก
เออ ครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับจากที่ต้องถือ
ได้
walker ตลอดไม่กล้าออกนอกบ้านแต่ตอนนี้ลุกเดินได้สบายเลย
ใช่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  ค่ะคนเขายังคิดว่าไอ้คนแถวนี้เขาเห็นเอ้าป้าหายแล้วเหรอบอกหายแล้ว
โอ้โห ครับแนะนำให้คนที่มีอาการทานได้เลยเนาะทานได้เลย
ค่ะทานได้เลยเชื่อเถอะ
ครับ
ไม่ต้องไอ้นั่นไม่ต้องลังเลใจทานเลยดีบูนนี่ดีที่สุดดีบูนดีบูนเนี่ยดีที่สุด
อ่า โอ้โห นี่สุดยอดเลยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองนิดนึงชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อพิมพวรรณค่ะ
พิมพวรรณนะคะ เป็นคนจังหวัด
จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการนะคะ อายุเท่าไหร่เอ่ย
49ค่ะ
49 นะคะ แล้วก่อนทานนะคะ พี่พิมพวรรณมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
ปวดหน้าขาร้าวมาที่ขาหนีบ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่ปกติอ่ะ
จ้ะ
พี่เป็นหมอนรองกระดูก
อือหือหมอนรองกระดูก
พี่หมอนรองกระดูกพี่แตกแล้วพี่ผ่าหลังมาแล้วหนึ่งครั้งแล้วก็ผ่าสะโพกมาครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ ผ่ามาแล้วจ้ะ หนึ่งครั้งค่ะ อืม ค่ะ ก็คือผ่ามาทั้งหมด2ครั้ง
แล้ว
ผ่าหลัง1ค่รั้งผ่าสะโพก2 ครั้ง
ใช แล้ว ค่ะแล้วล่าสุดคุณหมอก็นัดจะผ่าครั้งที่สาม
ค่ะ
แต่ว่าพอดีพี่มาเจอดีบูนก่อน
เจอดีบูนก่อนแล้วก็ก่อนที่จะทานค่ะมันมีอาการปวดยังไงอยากให้พี่พิมพวรรณเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
มันปวดตั้งแต่หน้าขาค่ะล้าวไปที่ขาหนีบแล้วก็ล้าวไปที่มดลูกแต่ว่าไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าต้องตัดมดลูกทิ้งแล้วก็
ค่ะ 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 อื ม
ผ่าสะโพกอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สามเพื่อที่เพราะว่าขาเริ่มอ่อนแรงแล้วพี่ก็เดินไม่ได้
ค่ะ ผ่าสะโพกอืม อ๋อเดินไม่ได้
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วอยู่มาวันหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
พี่นั่งหันหลังเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วพี่ฟังเปิด YouTube ดูพี่ได้ยินคนพูดว่า
อือฮะ
เออปกติผมเดินไม่ได้
อือฮึ
ตอนเนี้ยผมออกมาวิ่งได้เหมือนเดิม
อืมค่ะ
พี่ก็เลยรีบหันไปดูว่าเขาทำอะไรเหรอเขาอะไรเขาก็บอกว่า
อ๋อเขาทำอะไรอืมคือเป็นอาการเหมือนเราใช่ไหมคะ
ค่ะใช่แล้วเขาก็อายุเยอะกว่าอายุเยอะกว่ามากแล้วเขาก็บอกว่าเขาว่าทานดีบูนหลังจากว่าเขาบอกทานดีบูนพี่ก็ตั้งใจดูว่าดีบูนคืออะไร
อือฮึอือฮึ อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วพี่ก็สนใจพี่ก็โทรไปหาเลยดีบูนกล่องหนึ่งเนี่ยมันมี5ซองทานได้ 5วันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประมาณวันที่7
ค่ะ
ก็คือ1สัปดาห์เราจะเริ่มเห็นผลเลยจากว่าขาที่เราเดินไม่เท่ากันเนี่ย
ค่ะ อือฮึอือฮึ
เดินกระเพกกระเพกเนี่ยขาเราเหยียบได้เต็มเต็มเท้าขึ้น
อือฮึ
แล้วก็เดินไม่มีแบบประทิ่มไม่มีอะไรเส้นทิ่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีเหมือนเจ็บเจ็บตรงขาหรืออะไรเงี้ยเดินได้ปกติเหมือนเราไม่เป็นอะไรเลย
อ๋อ
ซึ่ง
ค่ะ
พี่อ่ะ
ค่ะ
นัดหมอแล้วว่าอีกเดือนหนึ่งอ่ะ
อือฮึ
อาจจะต้องผ่า
อ๋อค่ะค่ะ
แต่เผอิญมาเจอนี่พี่ก็โชคดีไปไม่ต้องผ่ารอบสาม
อ๋อเรียกด้วยความโชคดีนะก็คือเรียกได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยปวดมากหมอนัดผ่าแล้วล่ะแต่มาเจอ่ดีบูนทานไป1 อาทิตย์
ค่ะ ใช ค่ะ ใช่
7ซองเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราสามารถที่จะลงน้ำหนักได้อย่างเต็มที่เดินได้คล่องขึ้น
ใช่ แล้ว แล้วตอนนี้พี่ก็เริ่มออกกำลังกายได้เหมือนเดิม
อ๋อสุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วตอนที่พี่พิมพวรรณนะคะดูแบบดูคลิปดูสื่อที่ออกไปค่ะตอนนั้นรู้สึกว่าเอ๊ะเขาจ้างมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีความคิดไหมคะ
ค่ะ ไม่เพราะว่าพี่ดูแล้วอะ
ค่ะ
คือหน้าตาเขาอะเขาพูดด้วยความจริงใจ
ค่ะ อือฮึ
เราดูคือคนที่เป็นอะถ้าใครไม่เป็นไม่รู้นะว่าความเจ็บปวดอะ
อือฮึ ค่ะ
เวลาเราหายเราจะรู้สึกดีใจแค่ไหน
ใช่
หน้าตามันจะบอกเลยว่าเออเมื่อเราเจออะไรที่เราประสบความสำเร็จอะ
อือฮึอือฮึ
เราจะดีใจมากเลยว่าเออเราเจอสิ่งเนี้ยแล้วเราก็อยากบอกต่อคนอื่นเขาไปว่า
อืมใช่ค่ะ
เออเราทานนี่ดีคนเราอะจนวันวันหนึ่งนั่งมองนอนมองแต่ฝ้าเพดานอะมันทรมานนะคะ
อืม ค่ะเรียกได้ว่าตอนที่พี่พิมพวรรณเนี่ยปวดมากคือไม่สามารถที่จะเดินได้เป็นระยะเวลา2เดือนใช่ไหมคะเห็นว่านอน
ค่ะใช่
นอนกับเตียงอยู่เลยเนาะอืม
ใช่ คือวันหนึ่งอ่ะพี่ได้แต่มองคนเดินอ่ะเดินไม่ได้อ่ะ
ทรมานเนาะแล้วก็มันทรมานมันเศร้าด้วยเนาะพี่เนาะเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่แบบนี้อีกนานแค่ไหนใช่ไหมหมายถึงว่าเราจะต้องอยู่กับภาวะที่เราต้องนอนติดเตียงอีกนานแค่ไหนใช่ไหมคะ
มันทรมาน ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่
อืมนะแล้วหลังจากที่เราได้เปิดใจลองทานนะคะพี่พิมพวรรณประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
มันเหมือนอะไรอ่ะพี่บอกไม่ถูกเหมือน เหมือนอะไรจะว่ามันเป็นความมหัศจรรย์ก็ว่าได้
อืม ค่ะ
มันไม่น่าเป็นไปได้ว่ากินแล้วมันจะหายไปในแค่ช่วงเวลา1
อือฮึ
สัปดาห์
อือฮึอือฮึ
แต่ 1 สัปดาห์จากเราปวดเป็นเดือนปวดมานานมากอ่ะ
ค่ะ
เรากินไปแค่เนี้ย
ค่ะ
มันหายทันตาเห็นเลยอย่างเงี้ย
อืมเรียกได้ว่าผลลัพธ์คุ้มค่ามากๆเลยใช่ไหมคะถามความคุ้มทุนนะคะมันคุ้มไหมคะตอนแรกที่เราฟังราคาเรารู้สึกว่าราคามันสูงแต่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ เกินค่าค่ะเกินคุ้มคุ้มเกินค่าใช่
เกินค่าใช่ไหม อืมค่ะ
ถ้าเปรียบกับเท่ากับว่าถ้าพี่ไปผ่าอีกรอบนึง
ค่ะ
พี่เสียมากกว่านี้แน่นอน
อืมค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งช่วงพักฟื้นไม่ใช่3 เดือนนะคะ 6 เดือนนะคะเพื่อจะกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม
แล้วเราก็เสี่ยงว่าเราจะเดินได้หรือไม่ได้เพราะเขาไม่ได้รับประกัน
อืม สินค้าดีๆแฟนพี่พิมพ์บอกว่าคุณต้องรีวิวให้เขารู้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่บอกว่าเผื่อคนอื่นเนี่ยคือเป็นเหมือนเราอ่ะเขาจะได้หาย
จ้ะ อืม
ไว้ว่าเวลาเป็นน่ะมันทรมาน
อือฮึ
ครอบครัวพี่ทุกคนพอใจแล้วก็ดีใจที่หาย
ค่ะ อืมตั้งแต่มาเจอดีบูนค่ะ
ก็คือ เหมือนกับว่าถ้าใครเขาถามเนี่ยว่าน้องเป็นอะไรแล้วทำไมน้องถึงหายอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พี่สาวบอกก็จะช่วยบอกให้ว่าเนี่ยน้องเขากินแบบเนี้ยดีบูนแบบเนี้ยผลิตภัณฑ์นี้เลยนะ
อืม อืมค่ะ
แต่ ทุกคนนะคะถ้าพูดอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใครก็ไม่เชื่อนะคะต้องลองดูต้องลองดู
จ้ะ อา ใช่ค่ะใช่ๆบางทีลูกค้าบางคนก็บอกว่าเออเนี่ยอยากกินนะแต่ก็ไม่รู้ดีจริงหรือเปล่าต้องลองด้วยตัวเองใช่ไหมคะ
มันถึงจะรู้ ค่ะ อันนี้ไม่ต้องจ้างเลยนะคะไม่ต้องจ้างรีวิวเลย
ค่ะ อันนี้คือการันตีจากผู้ใช้จริงว่าไม่มีการว่าจ้างใดๆเนาะพี่พิมพวรรณเนาะอยากบอกต่อสิ่งดีๆใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ ใช่ เพราะว่าถ้ามันหายเราคุ้มคุ้มมากค่ะ
ค่ะ
คุ้มเกินค่าเลย
อืม